เดี๋ยวพี่จบจะพาเราขับรถดูนะฮะว่า บริเวณไหนที่ฝนตกหนักแล้วน้ำจะท่วมไหมนะฮะ คือวันนี้เปลี่ยนจาก สิบสี่ จุดเป็นการสำรวจพื้นที่ น้ำขังน้ำท่วมจุดเสี่ยงนะฮะ
ตอนนี้ก็มาอยู่อีกจุดหนึ่งวงเวียนน้ำพุนี่เห็นเสาเนี่ยคือเป็นเสาเหมือนเสานครบาลอ่ะยกไว้ตรงนี้ แล้วเรื่องเรื่องราวโดยรอบเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นมาของนครบาลเป็น ประติมากรรมนูนสูงนูนต่ำใช่เล่าเรื่องความเป็นมาของเพชรบูรณ์ฮะ
ชาวเพชรบูรณ์ท่านใดยังไม่รู้จักกับ สิบสี่ จุดเพชรบูรณ์นะฮะ มากับรถ ท่องเที่ยว ของเทศบาลได้นะครับผม
พาลิพงจับไหลเสียวเกาะพาลิพงจับไหลเสียวเกาะ
เรือคงไหลจับซาเซียวเกาะ แล้วอ๋อมึงคงจับไลจับไล
อ่ะพูดถูกก็ไม่หายอ่ะพูดถูกก็ไม่หาย
พัดแอนแคร์นะครับผมเป็นร้านของ แม่น้องแก้มนะฮะที่ประกวดนางงามมิสยูนิเวิร์ส
ใช่ใช่ บับอูด
บูทอัพ
ขอบคุณมากครับผมกับน้ำดื่มดีๆของคนเพชรบูรณ์นะฮะ
ใช่ครับ เปลี่ยน เปลี่ยน
ล่าครับผม ครับพี่โอว่าไงครับน้ำ
รสชาติดีครับ ไม่หวานจัดเกินไปพี่ชื่นใจชื่นใจครับบิ๊กโคบิ๊กโค
เอาละฮะตอนนี้ถึงสวนสาธารณะฮะหนองนาลีนะครับผม
ออปติมัสออปติมัส น้องก้อยบอกว่า ออปติมัส เป็นสิ่งที่ต้องเข้ามาดูนะฮะ เด็กๆชอบคุยกับพี่จันนิดนึงครับผม อยาก วันนี้มาเที่ยววันนี้เป็นไงบ้างครับผม
ยาว จริงๆแล้ว ถ้าถ้าผมไม่ได้มาอย่างนี้นะ ผมไม่เคยมาเลย ดีมากรายการนี้ สุดยอด เฮ้เพชรบูรณ์สุดยอด เฮ้เพชรบูรณ์
ครับ
เพื่อนกันเพื่อนกัน
สุดยอด นี่คือระบบสุริยะจักรวาลนะครับผม
นี่ฮะถ้าไม่มีไกด์สวยๆอย่างนี้
ก็ไม่มีก็ไม่มี
ก็ไม่มีขี้เหร่ครับผม
ตัวนี้ก็มีความยาวประมาณ แปด เมตร น้ำหนักประมาณ เจ็ดร้อย กิโลกรัม
และนี่คือโคลิเซียม
ไงบ้างน้อง
สุดยอดเลยครับวันนี้
เดี๋ยววันนี้ผมต้องขอสัมภาษณ์พี่หยก อีกหนึ่งแขกรับเชิญของเราที่มาร่วมทริปนี้กับเรา สิบสี่ จุดนะครับผมเป็นไงบ้างครับ
สนุกครับ ได้เปียกปอนด้วยได้เปียกปอนด้วยแล้วก็ได้ความรู้ด้วยครับ
ก็จะเชิญชวน คนจากที่อื่นหรือคนเพชรบูรณ์ยังไงครับเท่าที่พี่มาเที่ยว
จะเป็นคนในเพชรจะเป็นวัยรุ่นน้องๆนักเรียนนักศึกษา สามารถมาเที่ยวชมที่นี่ได้ครับ เป็นแหล่งความรู้แล้วก็สวยงามครับ
Pardon monsieur, essuyez-vous les pieds comme ça j'aurai pas à repasser la prochaine fois. Merci beaucoup, à demain soir.
ตัวเองดีๆนะ
มาก็พอดี
ตัวเองดีๆนะ พุทธอุทยานเพชรบุระครับผม
ตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่ตรง พุทธอุทยานนะฮะ พระพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรตินะครับผมซึ่งในที่ที่ผมยืนอยู่เนี่ย เป็นจุดที่ คนเพชรบูรณ์หรือว่าแขกบ้านแขกเมืองน้อยคนนักนะฮะที่จะรู้ซึ่งจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นจุดที่เรียกว่า จุดขอพรนะฮะจุดขอพรนะฮะ
แว่นตาแว่นตา จะเป็นระดับสายตาที่องค์พระท่านจะมองลงมาพอดีที่ท่านมองลงมาพอดี โคตันครับพี่
Okay.
สวัสดี
นี่ไปไหนกันครับผมเอาข้าวครับสวัสดีครับพี่เอ๋ นี่ข้าว ที่เรา สั่งไว้นะครับผม
พี่จันแฟนพี่จันคุณแม่พี่หยวกพี่โอนะครับขอบคุณมากครับผม
ดูดูรอยยิ้มของน้องเขาครับ
ทำให้โลกนี้สดใส
เดี๋ยวน้องก้อยจะฝากนะฮะฝากอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผมเกี่ยวกับร้านหมูกระทะที่บึงสัมพันธ์ร้านหมูกระทะที่บึงสัมพันธ์นะฮะ
ฝากประชาสัมพันธ์นะคะ เกี่ยวกับ หก เจ็ด แปด นะคะ อย่างเช่น หก นี่ก็คือ หก ของต้องซื้อ เจ็ด ของต้องชิม แล้วก็ แปด สถานที่ต้องต้องเที่ยวนะคะ ก็คืออย่างเช่นรถคันนี้นะคะ ก็รวมกับ สิบสี่ จุดด้วยที่เรามาวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ รายการดีๆ หรือเปล่าไม่รู้หรือเปล่าไม่รู้ขอขอบคุณพวกพี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่หอวัฒนธรรมนครบาลเพชรบูรณ์ครับ
Du premier, tu ne savais pas vraiment à quoi elle ressemblait. Y avait les voisins qui t'avaient dit: cette fille elle est super, mais il faut savoir vraiment lui parler. Quelle douceur dans sa voix et dans ses hanches, t'osais plus rien refuser.
พามาดูไฟยามค่ำคืนของสี่จุดเพชรบูรณ์ดูดิฝนตกดูดิฝนตก โอ้โห แย่เลยพวกเรา พาดูได้เท่านี้ครับ